สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนิกคิตตี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็จะมารีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะ หลังจากที่
ไม่ได้ทำคลิปรีวิวมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเพราะว่า
ช่วงนี้กลับมาทำงานปกติแล้วนะคะ ไม่ได้ work from home แล้ว เวลาอัดคลิปก็น้อยลงนะ แต่ว่าวันนี้นะคะมีเวลาว่างนิดหน่อย แล้วก็กำลังอินกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากนะ ก็เลยอยากจะมารีวิว อยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังตอนที่ตัวเองกำลังแบบอืมรักมากๆอย่างนี้เนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้นิกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นิกแล้วก็คอยติดตามว่านิกจะมารีวิวน้ำหอมอะไร หรือว่ามารีวิวผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ค่ะสำหรับน้ำหอมที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็เป็นตาดามสองตัวนี้เลยนะคะ เป็น VERSACE Red Jeans แล้วก็ VERSACE Blue Jeans นะคะ น้ำหอมสองตัวนี้จะเห็นได้ว่าขวดเหมือนกันเลยเหมือนเขาออกมาเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ แต่ว่าสำหรับ Red Jeans จะเป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วน Blue Jeans จะเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะขอพูดถึงตัว Red Jeans ก่อนละกันนะคะ เป็นตัวที่นิกใช้บ่อยใช้ทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้
มาดูว่ากลิ่นเป็นยังไงนะ ก็สำหรับตัว Red Jeans นะ
สำหรับโน้ตของกลิ่นนี้นะ ก็จะมีพีช มีแอปริคอต มีฟรีเซีย มี blackcurrant นะคะ อันนี้เป็น top note นะ กลิ่นเปิดออกมานิกรับรู้ได้เลยเป็นกลิ่นผลไม้ที่มีเนื้อเป็นสีเหลืองๆส้มๆอะไรแบบนั้นอะกลิ่นแบบแอปริคอต กลิ่นเหมือนมะปรางอะไรประมาณนี้เลยอะ แล้วก็มีกลิ่นแบบหอมเปรี้ยวๆของพีชนิดนึงนะคะ เป็นแบบเหมือนกลิ่นพีชที่ทำให้มันเปรี้ยวขึ้นนะ อันนี้คือกลิ่นที่นิกรับได้ตอนกับ top note นะ ส่วนกลิ่นนี้นะคะ middle note ของเขานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลิ่นกุหลาบ violet lily of the valley water lily แล้วก็กระดังงานะคะ ก็ จากที่ใช้มาแบบทุกวันทุกวันที่ใช้ช่วงนี้นะ พอแบบ พอเป็นกลิ่นแบบช่วง middle note นะคะ จะเป็นกลิ่นออกแนวแบบดอกไม้ เป็นดอกไม้สีขาว ที่แบบมีความหอมกลุ่นๆของดอกกุหลาบอยู่ มีกลิ่นของแบบแอปริคอตกลิ่นของพีชที่ทำให้มันยังสดชื่นอยู่นะคะ คือมันจะต่างจากกลิ่นตอน top note คือ top note เนี่ยเปิดออกมาเป็นกลิ่นแนว fruity เลย แต่พอมา middle note base note อะจะมีกลิ่นของดอกไม้เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็ ช่วงแบบว่า middle note เนี่ยกลิ่นของกระดังงาค่อนข้างที่จะเด่น เพราะฉะนั้นอะกลิ่นของไอตัว Red Jeans นี่หลายคนมักจะบอกว่าเป็นน้ำหอมที่แบบเหมาะสำหรับวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะว่ามันกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบดูโต แต่โดยส่วนตัวนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูโตหรือเป็นผู้ใหญ่อะไรนะคะ คือส่วนตัวที่ใช้อ่ะกลิ่นเนี้ยชอบมากเพราะว่า เวลาที่เราฉีดไปแล้วอ่ะ พอเป็นช่วง middle note ไปจนถึง base note อ่ะ กลิ่นมันมีความสดชื่นอ่ะทุกคน แต่ไม่ได้เป็นกลิ่นสดชื่นแบบแนว citrus หรือสดชื่นแบบ fresh fresh อ่ะ
แต่มันเป็นกลิ่นแบบสดชื่นของแบบดอกไม้สีขาว กลิ่นสดชื่นของผลไม้สดชื่นแบบพีชนิดๆ กลิ่นของแอปริคอตที่มันช่วยให้แบบกลิ่นมันดูมีความสดชื่นอะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันไม่ใช่แบบ fresh กลิ่นแบบมะกรูดเบอร์กามอตกลิ่นมะนาวอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือตอนนี้ใช้กลิ่นนี้แบบทุกวันเลย แล้วเวลาเราฉีดใส่เสื้อเราอะแล้วแบบระหว่างวันเราเอาขึ้นมาดมอะมันเป็นอะไรที่หอมมากทุกคนเราไม่รู้หรอกว่าแบบ
ความกระจายตัวนี่ดีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอะตลอดทั้งวันเราได้กลิ่นตัวเราเองตลอดจนถึงเย็นเลยนะ เราฉีดแค่น้ำหอมแค่วันละครั้งในตอนเช้า แต่เรารู้สึกว่ากลิ่นมันอยู่กับเราได้ไปจนถึงเย็น
นิกอาจจะชอบฉีดกลิ่นนี้แบบวันที่แบบทำงานในออฟฟิศหรือว่าแบบวันที่อยู่ในที่ที่อากาศเย็นนะคะ เพราะว่ามันให้กลิ่นที่แบบหอมสดชื่นหอมเย็นๆแล้วลอยขึ้นมาตลอดแล้วทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะคะ
แต่ว่ากลิ่นเนี้ยฉีดตอนร้อนๆก็จะมีความแบบหอมเปรี้ยวๆ หอมแบบเปรี้ยว fruity อะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่ง
นิ้งไม่ค่อยชอบกลิ่นแบบ fruity แบบนั้น รู้สึกว่าใช้ตอนแบบอากาศร้อนแล้วค่อนข้างที่จะเวียนหัวหน่อยๆ เพราะมันเป็นความแบบ fruity เปรี้ยวๆ แต่ว่าอากาศเย็นคือดีมากเลิศมากนะคะตัวนี้ ค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัว Blue Jeans นะคะ เป็นรุ่นของผู้ชาย
คือกลิ่นนี้นะคะ อยากจะบอกว่าซื้อมาเพราะขวดอีกแล้ว เพราะว่าอยากจะซื้อมาให้น้องแบบว่าอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วมันดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กดูเข้าเซตกันอะไรอย่างนี้
เราก็เลยซื้อขวดนี้มาโดยที่ไม่ได้คาดหวังนะว่ากลิ่นจะดีหรือเปล่า แต่ว่า
อยากจะบอกทุกคนว่ามันเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ เออสองรุ่นนี้เป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเซอร์ไพรส์สำหรับตัวเรามากนะ
คือกลิ่นนี้ดีมากนะคะ คือ Blue Jeans อะ
เป็นน้ำหอมที่มีส่วนผสมเยอะมากทุกคนแบบเยอะเยอะกว่าตัว Red Jeans แบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะอ่านไม่หมดนะคะ เอาเป็นว่ากลิ่นที่เรารู้สึกได้แล้วกันนะ
คือกลิ่นเปิดสำหรับตัวนี้นะคะ มีความแบบว่าเป็นแนวแบบ citrus แล้วก็ผสมแบบเบอร์กามอตนิดๆ เป็นกลิ่นแนว citrus ตระกูลส้มที่เป็นส้มไม่ได้เวียนหัว มันมีกลิ่นของโหระพานิดๆจริงๆ เป็นกลิ่นโหระพาเข้ามามันทำให้กลิ่นมันดูมีความ green มากขึ้น มีความเป็น aromatic มากขึ้น ทำให้กลิ่นของแบบ citrus ที่เป็นส้มมันไม่เวียนหัว เออ มันเหมือนเข้ามาตัดยังไงไม่รู้ แต่ว่าเรารู้สึกว่ากลิ่นโหระพาตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นโหระพาเหมือนแบบใบที่เรากินนะ แต่มันมีความแบบ green green อะมีความเขียวเขียวทำให้กลิ่นนี้มันมีความเขียวเขียวมากขึ้นตอนกลิ่นเปิดนะคะ ส่วนช่วง middle note แล้วก็ base note ของตัวนี้นะ middle note ของมาก็จะเป็นพวกดอกลาเวนเดอร์ ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกเจอร์เมเนียม อะไรประมาณนี้นะ ดอกลิลลี่ ก็คือ middle note อะเป็นกลิ่นที่หอมกลุ่นมากทุกคน แปลกมากที่น้ำหอมผู้ชายจะมีกลิ่นหอมกลุ่นๆแบบนี้ เราอะไม่ค่อยแบบช่ำชองเรื่องน้ำหอมผู้ชาย เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นออกแนว fresh สดชื่นเกินไปตัวเองไม่ชอบก็เลยไม่ค่อยได้แบบไปหามาใช้หรือดมนะ แต่พอกลิ่นเนี้ย คือกลิ่น middle note ของมันอะไปจนถึงแบบ base note ของมันอะมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าผู้หญิงใช้ได้แล้วก็ใช้ง่ายด้วยเพราะกลิ่นมันมีความหอมกลุ่นหอมแบบกลมๆอะหอมอบอวนอบอวนในในในตัวมันนะคือกลิ่นตรงช่วง base note ที่เป็นกลิ่นของวานิลากลิ่นของ tonka bean patchouli อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเข้าได้ดีกับกลิ่นดอกไม้ตรง middle note มากนะทุกคนมันแบบมันทำให้กลิ่นมันดู อบอุ่นดูหอมกลุ่นๆแต่ก็ยังมีความเท่ๆอยู่ในกลิ่นจากพวกแบบกลิ่นของแบบเบอร์กามอต citrus กลิ่นแบบโหระพากลิ่นพวกเนี้ยที่มันทำให้กลิ่นมันดูแบบยังมีความเท่อยู่ไม่ได้เป็นกลิ่นหวาน
ผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้จะเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวแบบเท่ๆหน่อย แต่งตัวออกแนวสบายๆวันไหนที่แบบอยากใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเงี้ยกลิ่นนี้คือฉีดได้เลย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห
ดูแมนหรือว่าดูแบบ ดูเท่จนเกินไปแต่แบบกำลังดีอ่ะกำลังเป็นผู้หญิงที่แบบเออเท่น่ารักซุกซน
แล้วก็ ช่วง base note อ่ะจะมีความเป็น powdery หน่อยๆด้วย คือเป็นอะไรที่แบบ เลิศมากทุกคนแบบว่าอยากให้ลอง
ผู้หญิงคนไหนที่แบบชอบน้ำหอมแนวผู้ชายอยู่แล้วนะคะกลิ่นนี้ต้องมีนะคือมันหอมจริงแต่ความติดทนนี่มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้ไม่ค่อยทนนะถ้าเทียบกับตัวตัว Red Jeans ตัวนี้สำหรับเคมีกับตัวนิกนี่รู้สึกว่าตัวนี้ทนมากกว่าตัว Blue Jeans นะคะสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อสองกลิ่นนี้มาใช้ดีไหมก็อยากแนะนำนะคะเพราะว่ามันใช้ง่ายใช้ได้ทุกวันจริงๆนะสีแดงอาจจะไม่ได้เหมาะกับน้องๆมหาลัยสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกลิ่นของแบบดอกไม้สีขาวกลิ่นดอกกระดังงาที่ทำให้มีความรู้สึกโตเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่ตัว Blue Jeans นะนี่คิดว่าน้องๆมหาลัยสามารถใช้ได้แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบออกแนวแบบน้ำหอมผู้ชายขนาดนั้นเป็นกลิ่นที่แบบน้ำหอมที่ผู้หญิงใช้ได้แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวน้ำหอมที่ตอนนี้นี่กำลังอินมากแล้วก็ชอบมากที่สุดนะคะก็หวังว่าคลิปที่นิกทำจะช่วยให้ทุกคนที่กำลังลังเล หรือว่าที่กำลังแบบดูดูอยู่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะว่าซื้อดีหรือเปล่าหรือว่าเอาไว้ก่อนไปลองกลิ่นใหม่อะไรอย่างนี้นะก็วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์นะอย่าลืมแล้วก็กด subscribe ให้นิกด้วยก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบาย